เมื่อกี้จำได้ไหมที่โค้ชอุ๋ยให้ทุกคนนะคะคำนวณค่าอัตราการเผาผลาญพื้นฐานของเราไว้แล้วก็ค่าพลังงานต่อวันที่เราควรได้รับสูตรลับอันนี้ให้สูตรไปเลยนะคะ
ก่อนจะไปรับฟังคลิปสุขภาพดีๆ กดติดตามช่องของเราไว้ก่อนนะจ๊ะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้รับชมก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ
สัปดาห์ศูนย์ก่อนศูนย์ยังไม่เริ่มนะคะให้เราเช็คก่อนเช็คก่อนว่าเดิมเนี่ยสรุปแล้วจริงๆเนี่ยเราเนี่ยกินมากหรือกินน้อยถ้าเรากินน้อยเกาะน้อยเกินไปเนี่ยคือดูซิว่าวันหนึ่งกินถึง หนึ่งพัน แคลอรี่ไหมหรือเดิมกินมากเกินไปหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะกินอยู่ที่ระหว่างค่า บี เอ็ม อาร์ และค่า ที ดี อี อี นะคะสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยให้เราเริ่มแบบนี้ค่ะพวกเราให้เรากินเท่ากับค่า บี เอ็ม อาร์ ก่อนมันก็จะช่วยทำให้เราติดลบใช่ไหมคะติดลบพลังงานร่างกายก็จะดึงของเก่าออกมาใช้นะเจ็ดวันนะคะสิ่งสำคัญก็คือง่ายๆคือเรากินไปเท่าไหร่เนี่ยให้เราเพิ่ม จี วาย บี เข้าไปนะคะเดี๋ยวโค้ชอุ๋ยมีสูตรสัปดาห์ที่หนึ่งกินให้เท่ากับ บี เอ็ม อาร์ นะกินให้ได้ตามนี้ก่อนสัปดาห์ที่สองกินให้อยู่ระหว่าง บี เอ็ม อาร์ กับ ที ดี อี อี อ่ะสมมุติโค้ชอุ๋ยยกตัวอย่างโค้ชอุ๋ยเนาะสัปดาห์ที่หนึ่งเนี่ยโค้ชอุ๋ยเคยวัดค่า บี เอ็ม อาร์ ของโค้ชอุ๋ยก็คือได้ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่ฉะนั้นสัปดาห์ที่หนึ่งโค้ชอุ๋ยต้องเริ่มกินวันละ หนึ่งพัน กิโลแคลอรี่พอเข้าสัปดาห์ที่สองปุ๊บเริ่มปรับนะคะอันนี้จะเป็นสูตรที่ปรับการทานเพื่อปรับปรุงระดับการเผาผลาญของเราไปด้วยนะคะพอสัปดาห์ที่สองเนี่ยค่ะค่า บี เอ็ม อาร์ เนี่ยโค้ชอุ๋ยอยู่ที่ หนึ่งพัน ใช่ไหมสมมุติว่าโค้ชอุ๋ยเนี่ยมีการออกกำลังกายอาทิตย์หนึ่งเนี่ย สามถึงห้า ครั้งก็โค้ชอุ๋ยก็คำนวณค่า ที ดี อี ออกมาก็คือ หนึ่งพัน คูณกับ หนึ่งจุดห้าห้า หนึ่งจุดห้าห้า มาจากไหนถ้าเราฟังตั้งแต่ต้นจนจบเราจะรู้นะคะพวกเรานะ หนึ่งจุดห้า ก็เท่ากับว่าค่า ที ดี อี ของโค้ชอุ๋ยก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบโค้ชอุ๋ยสามารถกินได้อยู่ระหว่างเนี้ยระหว่าง หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า แล้วพอสัปดาห์ที่สามให้กินเท่ากับค่า ที ดี อี ก็คืออยู่ที่ประมาณวันละ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวันถ้าตามสูตรเนี้ยเราจะรู้สึกว่าระบบการเผาผลาญเราดีขึ้นและน้ำหนักเราอาจจะไม่ลงนะพวกเราแต่สัดส่วนของเราจะลดลงลองดูค่ะและถ้าวันนี้เราอยากให้การลีนไขมันของเราอ่ะมันไวยิ่งขึ้นและมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นแนะนำการออกกำลังกายเพิ่มไปด้วยได้นะคะก็คือสำหรับ สัปดาห์ที่ศูนย์เน้นเหมือนกันว่าให้เราเช็คตัวเองก่อนว่าเฮ้ยเดิมเราเป็นคนที่ cardio หนักหรือเปล่า ถ้า cardio มากเกินไปเนี่ยวิ่งนานจนเกินไป ออกกำลังกายนานเกินเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายเกิดภาวะความเครียดนะคะ อย่างที่บอกเนาะเราคุยกันไปหมดแล้วการออกกำลังกายที่มันผิดเนี่ยมันจะทำให้เราผอมโดยที่เราโทรมแล้วร่างกายเนี่ยระบบการเผาผลาญพัง พอเข้าสู่สัปดาห์ที่หนึ่งนะเราปรับการอาหารนะคะ กิน กินเท่ากับเอ่อค่า บี เอ็ม อาร์ ใช่ไหม แล้วเราก็ weight สักสิบนาที weight เนี่ยค่ะ เราไม่จำเป็นต้องไป weight ยกเอ่อยกดัมเบลยกอะไรหนักมากนะคะ body weight นะคะ มีท่าอะไรบ้างท่า push up นะคะท่า plank plank เนี่ยจะได้ weight ทั้งทั่วตัวเลย หรือเอ่อท่า squat นะ อันนี้ก็เป็น weight เหมือนกันนะคะ สักสิบนาที แล้วก็ตามด้วย cardio สามสิบนาที สัปดาห์หนึ่งควรมีวันพักสักสองวัน ไอ้เรื่อง weight หรือ weight ก่อนหรือ cardio ก่อน อันนี้โค้ชอุ๋ยไม่ fix นะ เพราะว่าแต่ละคนชอบไม่เหมือนกัน แต่อย่างที่บอกค่ะ เวลาเราออกกำลังกายแล้วหัวใจเรามีการเต้นที่เร็วขึ้นนะคะ ร่างกายจะเริ่มดึงพลังงานมาใช้หลังตั้งแต่นาทีที่สิบหกเป็นต้นไปนะ ถ้าเราเป็นคนที่แบบพอ cardio ก่อนแล้วมันมา weight ต่อมันไม่มีแรง เราก็ควรจะ weight ก่อนแล้วค่อยไป cardio เอาเอาตามที่เราเข้ากับเราได้อะที่เราสามารถทำได้ไปยาวๆอะนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่สองเพิ่ม weight ให้นานขึ้นนิดนึง จากสิบนาทีเป็นสิบห้านาที แล้วก็ cardio อีกสามสิบนาที มีวันพักในสัปดาห์หนึ่งอ่ะสองวันนะแล้วสุดท้ายเราสัปดาห์ที่สามเราก็จะเริ่ม firm ขึ้นละ ก็ให้ weight เพิ่มเพราะว่าตอนนี้เราจะเน้นกระชับละนะคะ weight เพิ่มเป็นสักยี่สิบนาที แล้วก็ cardio สามสิบนาที สัปดาห์หนึ่งควรมีวันพักสักสองวัน เราสังเกตไหมว่าตารางเนี้ยช่วงเวลาของการออกกำลังกายเนี่ยจะไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราออกกำลังกายหนักเกินไปนะคะ มันจะเกิดภาวะที่เรียกว่า over training อะค่ะ มันจะทำให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะเครียดและการออกกำลังกายนั้นจะเปิดเกิดเกิดผลร้ายมากกว่าผลดี อันนี้ก็สูตรนี้ฝากพวกเราไว้
อัปเดตความรู้เรื่องสุขภาพ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ